มีชื่อว่าเลื่อมตะล็อกรับชมได้ณโอกาสนี้เชิญครับ ฮิจะพาไปภาคอีสานกันครับท่านผู้ชมที่เคารพ เยอะ เสียงปรบมือครับฝ่ายหญิงฝ่ายชายครับฝ่ายชายนำโดยน้องนิวแมวซาวนุนนท์นนทวัฒน์ น้องตัวรุ่งอรุโนไทยน้องปากิมอเนกลาภ น้องปาร์คยอดรักเพลงสไตล์เกาหลีน้องบอลจากบ้านสามบอ ฝ่ายหญิงครับนำโดยนางเอกตาสละอีน้องปอยลูกท่าเรือน้องโซดาน้องดาวน้องเจจิลาน้ำเพชรน้องมุกและน้องฟาง ฮิฮิจับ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  ฮิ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  โย ขอบคุณกำลังใจครับด้านหน้าเวที ที่มานั่งเป็นเกียรติเพื่อชมผลงานการแสดง โยโยฮิฮิ ฮิฮิจับจับจับ ว้าวฮิฮิฮิจ้าฮิฮิฮิ ฮิฮิจ้า เออเหอไอ้หนูออกสเต็ปหน่อย นี่โอ้โห ไอ้นิวแหมลื่นอีกแล้วแล้วผัวเขาเตะเอาหรอก ฮิฮิ โย โอ้โห ชัดชัด ฮิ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  หนุ่มๆสาวๆเสียงดังๆหน่อย โย เออเหอ โย เอาแล้วครับ เฮ้ยจึ๊บโอ้โหเป็นไงไม่สีแดงที่ซ้อมมาสามวัน ฮิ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  แม่สับขาเป๊ะ ฮิ โย นี่คือความสนุกสนานความสวยงามด้านเวทีครับ โย ฮิ โย ฮิ โอ้โห ว้าฮิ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  ลักษณะดูแล้วจะดีดโอ้โห โย ฮิ เอาละต้อนกลับบ้านด่วนโย เออเฮอ นี่โอ้โหนี่โอ้โห แหมเล่น